เป็นคลิปที่อยากทำมานานมาก ก็คือคลิป What's in my bag ค่ะ กระเป๋าประจำตำแหน่งเกรมาก ฉันจะต้องพร้อม ฉันจะต้องได้ฟุต มันเข้ามือนัดที่สุดเลย เอาไปก่อน ทุกอย่างในการทำคอนเทนต์จะดูยากขึ้น คลิปนี้ไม่มีสคริปต์เลย คือป้ายยาล้วน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพีนัทนะคะ คลิปแนวนี้นะคะ ห่างหายจากช่องเราไปนานมาก แต่ก็เป็นอีกคลิปคลาสสิกที่อยากทำเหมือนกัน ก็คือ What's in my bag นั่นเอง ถ้าเกิดใครติดตาม TikTok นัทนะคะ ตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ คอนเทนต์เนี้ยมันเป็นคอนเทนต์ที่คลาสสิกเกินไปสำหรับ YouTube หรือเปล่า แต่ว่านัทก็ยังมีทำ What's in my bag ใน TikTok บ่อยๆ หลายๆ คนก็จะเห็นเราแบบเปิดกรุกระเป๋าแล้วก็ของข้างในเรื่อยๆนะคะ แล้วคือมันเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมมากเราก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราทำใน TikTok แล้วอะเราควรจะมันรวมดีๆใน YouTube แล้วก็ป้ายยากับทุกคนเหมือนกันว่าในกระเป๋านัดพกอะไรบ้างนะคะ ต้องเล่าพื้นเพนิสัยการใช้กระเป๋าก่อนนะคะ คือ1นะเป็นคนชอบใช้กระเป๋าใหญ่ เพราะว่าชอบยัดทุกอย่างโยนโยนโยนลงไปแล้วก็คุ้ยหาของง่ายๆ ข้อ 2 กระเป๋าต้องจุของได้เยอะ เพราะว่านัดเป็นคนบ้าหอบฟางมาก อะไรที่ใช้หรือไม่ใช้ก็คือเผื่อไว้ก่อน แล้วอีกข้อนึงก็คือกระเป๋าที่ได้ใช้บ่อยๆที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสีดำไม่ก็สีน้ำตาลเนาะ ขอแอบป้ายกระเป๋านิดนึงนะคะ ใบที่ใช้บ่อยๆก็คือใบแรกน้อง Stand Oil นั่นเอง เป็นรุ่น Chubby สีน้ำตาล แล้วก็จะเห็นได้ว่า <laughs> มีอะไรพลุงพลังเต็มไปหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบที่มีความแบบขี้เล่นที่สุดใช้กับในชีวิตประจำวันได้เลยแบบเสื้อยีนยีนอะไรเรียบๆของเราที่เราชอบแต่ง แล้วแบบทรงกระเป๋ามันคล้ายๆกับเป็นกล่อง เพราะฉะนั้นมันก็ยัดของได้ดีเหมือนกัน ส่วนใบต่อมาค่ะ อันนี้คือนัทเห็นใน TikTok ก็เลยไปซื้อตามเขามา แล้วปรากฏว่าชอบมากทุกคน มันเป็นกระเป๋าทรงแบบย้วยๆเละเทะแบบนี้นะคะ และแน่นอนว่ามันโยนและยัดของได้ นัทก็เลยชอบมาก แล้วก็แบบเป็นสีดำด้วยที่มันสามารถเข้าได้กับทุกชุด เพราะฉะนั้นใบนี้ก็เป็นอีกใบลูกรักที่นัทใช้บ่อยเหมือนกันเนาะส่วนใบสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นใบที่หลายๆคนอยากให้รีวิว ก็คือ Polene นั่นเอง Polene ถือได้ว่าเป็นกระเป๋าแนวแบรนด์เนมใบแรกและใบเดียวของนัทเลยก็ว่าได้ คือนัทชอบใบนี้มาก มันใหญ่สะใจ มันยัดได้อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสีออกน้ำตาลด้วย นี่ แล้วมันก็จะมี detail คือมันสามารถแบบ ขยายกระเป๋าให้เป็นทรงที่กว้างขึ้นแบบนี้ได้ มันก็จะยิ่ง กว้างสะใจเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันไหนที่อยากให้ดูมีความเป็นแบบทางการมากขึ้น ดูไปทำงาน ดูไปพบใครจริงจังมากขึ้น ก็จะหยิบใบนี้ไปนะคะ ซึ่งกระเป๋าทั้ง3ใบเนี้ยที่เราใช้บ่อยๆ มันก็จะมีของข้างในที่คล้ายๆกันนะคะ ก็คือของที่เราพกในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ แอบวงเล็บให้ว่าเป็นสายชีวิตประจำวันที่ติดทำคอนเทนต์ <laughs> เพราะว่าอาชีพคือทำคอนเทนต์เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบ่งเป็นหมวดละกัน หมวดแรกคือหมวดความบันเทิงเล็กน้อย เล็กๆน้อยๆนะคะ สิ่งที่เราจะพกออกไปตลอดเพื่อแบบแก้เบื่อ และเป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนถามถึงเยอะมากๆก็คือ มันไม่ใช่ iPad mini นะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็น e-reader ค่ะ คือมันมีทั้งนิยาย มีทั้งการ์ตูน มีอะไรแบบให้อ่านเต็มไปหมดนะคะ เพราะว่านัดโหลดแอปที่ชื่อว่า MEB เข้าไปใน e-reader อันนี้ e-reader อันนี้คือแบรนด์ Boox เนาะ อันนี้เป็นรุ่น Poke 5 นะคะ ขนาดมันกระทัดรัดดี มันเบามากนัดชอบมาก เล็กกว่า iPad mini อีก ก็คือมันจะอารมณ์คล้ายๆกับเป็น Kindle นั่นแหละค่ะ แต่ว่านัทชอบอ่านแนวแบบภาษาไทยก็เลยมาซื้อน้อง Boox อันนี้นะคะ และด้วยความที่น้ำหนักเบาแค่นี้ เชื่อมอินเทอร์เน็ตก็สามารถอ่านได้ แล้วงงมากว่าอะไรดลใจให้มันสามารถเหมือนแบบหนังสือพิมพ์หรือกระดาษขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นนะก็เลยติดอันนี้มาก นอกจากติดเอาอยู่ในกระเป๋าแล้วก็คือติดเอาขึ้นไปอ่านก่อนนอนด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเราไปไหนที่จะต้องใช้เวลารอนานๆ เราก็ไม่ค่อยกังวลแหละ เพราะว่าเราจะมีอันเนี้ยติดกระเป๋าไว้เสมอ ก็แค่มีหนังสือที่ชอบโหลดเก็บไว้ก็สบาย แต่ว่านอกจาก e-reader แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บางครั้งนะก็สลับพกกันไปมานะคะ ก็คือกระเป๋าใบนี้มันเป็นกระเป๋าสำหรับ นี่ใส่หนังสือค่ะ <laughs> นี่มันน่ารักมากทุกคน เอาจริงๆถ้าเกิดแบบห่างจอได้เราก็อยากห่างนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาอยู่กับ e-reader ไม่ก็เป็นหนังสือเป็นเล่มแบบเนี้ย แล้วถ้าเกิดหนังสือเป็นเล่มมันเป็นแนว how to เราก็จะมีพกแบบพวกปากกา Memo Pad อะไรอยู่ข้างในแบบนี้ไว้ด้วย ก็เอาไปขีดฆ่าคำที่ชอบประโยคที่ชอบ มันก็เลยเหมือนเป็นกระเป๋าประจำตำแหน่งสำหรับน้องหนังสืออันนี้นิดนึง มันก็จะใส่เล่มเล็ก ๆ แบบนี้ พกพาได้สะดวกนะคะ กระเป๋าใบนี้เป็นแบรนด์เกาหลีเนาะนัดพรีมา เดี๋ยวจะแปะร้านพรีอะไรไว้ให้นะคะ ต่อไปน้องคนนี้ก็คือหูฟังค่ะ นัดจำชื่อรุ่นหูฟังโซนี่ไม่ได้ตลอดเลย เพราะว่ามันยาวมาก มันเป็นรหัสอะไรสักอย่าง จริงๆอะเวลาเราพกไปไหนมาไหนอะมันมีเคสด้วย แต่ว่าเคสมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นนัดก็จะพกไปแบบเปล่าๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็จะพกไปสำหรับวันที่ต้องการที่จะได้รับความ private แต่อยู่ข้างนอกนิดนึง อย่างเช่น นั่งตัดงานตรวจคลิป หรือว่าแบบไปอ่านหนังสือที่ไม่อยากจะได้ยินเสียงข้างนอก เราก็กด noise cancellation ในนี้ได้นะคะ แล้วคือ ดีไซน์มันน่ารักมาก เบาหูใส่นานๆ แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ คิดว่าใส่กับชุดไหนก็เข้านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกไปข้างนอกแล้วอยากแบบพกหูฟังครอบหัว จะเอาโซนี่ไปนะฮะ เราไม่เคยรีวิวแบบจริงจังเนาะ แต่ว่าที่เก๋ก็คือเวลาเปลี่ยนเพลงอะไรเงี้ย คือเราสามารถแบบกด double tap เลื่อนเปลี่ยนเพลงไปซ้ายก่อนหน้าไปหลังอะไรเงี้ย คือจากตรงนี้ได้เลย เก๋มาก หรือว่าถ้าเกิดบางครั้งไม่อยากให้เอิกกระเริกมากก็จะมาจับน้องคนนี้ อันนี้คือ AirPods ค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นได้ใช้กันแต่ว่าจริงๆนะก็ใช้นะคะ เวลาแบบประชุมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น AirPods แล้วก็มีใส่ตัวเคสน่ารักน่ารักอันนี้ที่เหมือนเป็นยีนปักคิ้วๆมันน่ารักมาก แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะติดกระเป๋าแหละเผื่อแบบฉุกละหุกต้องมีประชุมอะไรหน้างานก็ใส่ปุ๊บได้เลย ต่อไปจะมีกระเป๋า2ใบนี้ ในกระเป๋านัดตลอดนะคะ อย่างใบแรกอันนี้คือกระเป๋าตังค์ เป็นกระเป๋าตังค์ที่นุ่มนิ่มเรียบง่าย ที่สุดเลยอะจริงๆนะคือนัทใช้กระเป๋าตังค์มาหลายแบบนะคะ ทั้งแบบเป็นของแบรนด์ก็มีหรือว่าเป็นแบบน่ารักน่ารักก็มี แต่ตอนนี้มันสรุปจบว่าไอ้เจ้าใบเนี้ยของร้านเนี้ยมันเข้ามือนัทที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นบัตรอะไรไม่รู้เต็มไปหมด หรือว่าพวกสลิปใบกำกับภาษีที่นัทต้องเก็บรวมสิ้นเดือนนัทก็จะพับเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ไซส์ของมันอะพอดีกับขอบบัตร แล้วก็ขอบใบเสร็จที่นัทพับเก็บพอดี ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือกระเป๋าตังค์ที่ถูกต้องสำหรับฉันมาก <laughs> จนตอนนี้ใช้ไปใช้มาจนน้องเริ่มดำแล้วนะคะ ส่วนกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นแหล่งรวมสารพัดความสวยงามค่ะ <laughs> ก็คือมันเป็นบรรดาลิปนั่นเองน่าจะพกลิปในนี้ทั้งหมด 4 แท่งด้วยกัน อันนี้เป็นลิปที่ใช้จริงๆเวลาจะไปข้างนอกอะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ Romand ค่ะ 3 อันนี้ และอันนี้คือ Oil Tint ของ Etude เนาะ 3 อันนี้จะใช้เพื่อแบบ blend ขอบปาก แล้วก็ทานอกทาในอะไรต่างๆ ส่วนอันนี้ก็คือเราเป็นคนปากแห้งง่าย ก็เลยจะต้องมีแบบ tint มี oil มาเคลือบ ให้มันมันๆตลอดเวลา แล้วมันจะรู้สึกฟินมากเวลาแบบ อะไรเงี้ย จริงๆรู้สึกว่าคนเราจะใช้ลิปเยอะไปทำไม แต่ว่าพี่สาวตอกตอกก็สอนว่ามันจะใช้แท่งเดียวไม่ได้ มันจะต้องมีแบบทา liner ปิดขอบปาก ถมข้างในแล้วมา blend กระจับข้างนอกอะไรเงี้ย แล้วก็ข้างในนี้ยังมี อีก2อย่างที่นัดพกก็คือ อันนี้พี่สาวตอกตอกก็แนะนำมา อุ้ยทำไมสีในกล้องมันแบบน่ากลัวขนาดนี้ ปกติเราจะกินลูกอมเพื่อดับกลิ่นปากใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบที่กลืนลงไปกับน้ำอะแล้วมันก็จะเหมือนจะไปเย็นๆหอมๆ แบบมันทำให้สดชื่นตั้งแต่ข้างในสู่ภายนอกอะอะไรแบบนั้น แล้วก็อันนี้คือ Listerine เวลาแบบเพื่อนเห็นเพื่อนจะถามตลอดว่ามันคืออะไร แต่มันคือสเปรย์ดับกลิ่นปากเนี่ยแหละ แต่ดีไซน์มันแปลกเฉยๆ มันใช้อย่างนี้ค่ะ เอามือกดเข้าไปอย่างนี้ใช่ปะเราก็ ตั้งแต่นะเคยใช้มาของ Listerine อะสดชื่นที่สุดแล้ว แล้วมันก็เล็กกระปิดแค่นี้มาก เพราะฉะนั้นมันไม่เปลืองพื้นที่เลย นั่นแหละค่ะ เนี่ยแหละก็พกอย่างนี้ติดไป คือมันสดชื่นมาก แค่แบบ2ฟืดมันก็เย็นทั่วคอแล้วอะ ต่อไปจะเป็นสู่ part การสร้างคอนเทนต์บ้างแล้วค่ะ เราว่าการที่เราเป็นนักแบกของ หรือว่าได้ฉายาแบบบ้าหอบฟาง ส่วนหนึ่งมันเพราะของทำคอนเทนต์มันเยอะมาก คือเหมือนแบบถ้าออกไปนอกบ้านแล้วมันมีสถานการณ์ที่ต้องถ่ายคอนเทนต์อะไรสักอย่าง ฉันจะต้องพร้อม ฉันจะต้องได้ฟุต ไม่ว่ายังไงก็ตาม อย่างปกติส่วนใหญ่ถ้าไปข้างนอกนะคะ เราก็จะพก iPhone ไปอยู่แล้วใช่ไหม คือจะเอากล้องหรือไม่เอากล้องไปยังไงมันก็ถ่ายด้วย iPhone ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวช่วย iPhone ในการถ่ายทำคลิปเยอะมาก อย่างแรกคืออันนี้ค่ะอันนี้มันเป็นสุญญากาศที่เราเอามาแปะ iPhone แบบเนี้ย เนี่ยมันเป็นสุญญากาศแบบนี้ทุกคน แล้วเราก็เอามาแปะ iPhone นะคะ แล้วเราก็เอา iPhone ของเราไปแปะใส่กระจกอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นมุมที่ได้อะมันก็จะเป็นมุมตรงๆที่ฉายมาที่เรา แล้วเราก็จะ fit check หรือว่าแบบทำคอนเทนต์กับเพื่อนอะไรคือมันได้หมดเลย แค่เอาน้องคนนี้ไปแปะกับอะไรที่เป็นเรียบๆ แปะตู้เย็น แปะกระจก แปะผนังคือน้องสามารถทำได้นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง ที่มันจะต้องพกไปด้วยเสมอ และอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากก็คือ น้อง Morph Tripod ฮะ ติดใช้ Morph มาก อย่างที่ทุกคนเห็นรีวิวคือ Morph สามารถตั้งได้ทุกที่ทุกสถานการณ์ แล้วก็แบบหมุนแนวตั้งแนวนอนอะไรแบบนี้ได้ แล้วคือเขาเล็กแค่แบบเล็กแค่นี้แล้วเราก็ติดด้วย MagSafe ด้านหลังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือขาตั้งกล้องในชีวิตจริงที่นัทใช้บ่อยที่สุด ถ้านัทลืมเอาออกไปนอกบ้านเหมือนจะขาดใจ เพราะรู้สึกว่าชีวิตเราขาดอะไรไปสักอย่างในการทำคอนเทนต์ ทุกอย่างในการทำคอนเทนต์จะดูยากขึ้น ทั้งๆที่ปกติก็อยู่ได้โดยที่ไม่มี Morph <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้แล้ว อีกอันนึงที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆแล้วรู้สึกว่ามันก็เก๋ดีเหมือนกัน มันเป็นตัวจุ๊บนั่นแหละ แบบนี้ คือบางทีอย่างอันเนี้ยคือมันจุบได้ก็จริงแหละ แต่อันเนี้ยจุบมันจะแน่นกว่า แล้วมันก็สามารถปรับองศาอะไรอย่างเงี้ย บิดซ้ายบิดขวาได้ง่ายกว่าเจ้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นบางครั้งที่เราแบบอยากได้มุมแปลกๆ อย่างเช่นติดบนกระจกแล้วถ่ายลงมา มุมกล้องวงจรปิดจากข้างบนอะไรเงี้ย เราเอาน้องคนเนี้ยไปแปะ แล้วก็ให้เขาดูดอัตโนมัติได้เองเลย แล้วเราค่อยแบบมาบิดตรงขาตั้งตรงนี้เอานะคะ มันดีมากเพราะว่านัทเคยแปะเองแล้วแปะไม่เนียน มันก็จะหลุดง่าย แต่เนี้ยดูดแน่นมาก แล้วก็องศาตรงเนี้ยปรับได้หมดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการถ่ายคอนเทนต์ได้ดีมากเหมือนกัน ชิ้นต่อมาเป็นชิ้นที่ทำให้ใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างมั่นใจมากขึ้นก็คือ power bank นั่นเอง อันนี้เป็น power bank แบรนด์ Pisen นะคะ เอกลักษณ์คือน้องจะมี <laughs> ขาตั้งแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราชาร์จอะเราแปะ ข้างหลังแบบนี้ใช่ไหม คือแบบจะถือเล่นเลยก็ได้ หรือว่าจะตั้งน้องแบบนี้ระหว่างเล่นก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะถือเข้ามือได้ง่าย จากที่รีวิวมาทุกคนจะสังเกตได้อย่างหนึ่งว่า MagSafe ที่เคสมีความสำคัญกับชีวิตนัดมาก เพราะว่าทุกอย่างที่เรารีวิวมาตรงเนี้ยมันเป็น MagSafe หมดเลย เพราะว่ามันสามารถใช้ได้กับทุกอย่างในการทำคอนเทนต์ของเราอ่ะ มันก็เป็นอีกเครื่องมือที่มีประโยชน์มากๆเลย
และกล้องหนึ่งเดียวที่จะพกออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ที่น้ำหนักเบาที่สุดก็คือน้อง DJI Pocket 3 นั่นเอง นัทว่ามันเป็นกล้องประวัติศาสตร์มาก ฉีกกฎความเล็กความง่ายทั้งแนวตั้งแนวนอนมากๆเลย คุณภาพมันก็ดี เล็กกระจิ๋วเดียวจะไปวางบนโต๊ะอาหาร ขอบกำแพงริมสะพานคือมันวางได้หมดเลย แล้วก็ถือนิ่งมุมกว้างสวยงามนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราจะติดพกไปด้วยตลอด แต่จะใช้ไม่ใช้ก็ค่อยว่ากันก็คือไมค์ของ DJI ตัวนี้ มันเล็กแค่นี้เองอะแล้วแบบวิธีใช้ง่ายมากก็คือกดปุ่ม power ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะต่อกับเครื่องโดยอัตโนมัติเลย คอนเซปต์ DJI น่าจะเป็นอะไรที่แบบใช้ง่ายใช้คล่องอะก็เลยแบบติดใจน้อง DJI คนนี้มาก เอาไปให้เพื่อนใช้เพื่อนก็ชอบ ได้ทั้งเสียงได้ทั้งวิดีโอดีมาก
ต่อไปคือของจิปาถะค่ะ จิปาถะที่หมายความว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่แต่ก็เอาไปก่อนเพื่อความสบายใจ ของชิ้นไหนที่เราไม่ได้ใช้หยิบจับบ่อยๆนะคะ แบบต้องตั้งใจหยิบมาใช้เท่านั้นแล้วก็จะเอามาใส่ในกระเป๋าแบบนี้ คือถึงจะชอบยัดของลงในกระเป๋า แต่เราก็ไม่ชอบให้ของทุกอย่างมันกลิ้งทับกันไปทับกันมา เพราะว่าเวลาหาของอ่ะมันจะหาลำบาก มันจะต้องคน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันจับใส่อยู่ในนี้มันก็จะช่วยประหยัดพื้นที่ในการกวนได้มากขึ้น อย่างแรกมีกระจกนี่ อันนี้เป็นของแบรนด์ Bring Me the Bacon เป็นกระจกที่มาพร้อมกับหวีนะคะ Bring Me the Bacon อ่ะเป็นแบรนด์ที่ทำแบบ merch น่ารักมากเลย เนี่ยดีมากแบนๆ แค่นี้เองนะคะ ต่อไปคือยาดม <laughs> เธอในวัยนี้ การได้ดมยาดมระหว่างทางมันก็เป็นอะไรที่สดชื่นดีนะคะ อันนี้ตอนที่เราจัดงานมีน้องในงานเอามาฝากนะคะ ตั้ง4กระปุกอ่ะ นี่พยายามใช้อย่างประหยัดมากเลยเพราะน้องบอกว่าแบบเขาไม่ได้ทำบ่อยๆเพจนะจะแปะเพจไว้ให้อีกทีนึงนะคะ แต่มันดีมาก แพคเกจจิ้งก็สวย ดูสิ ต่อมาคือทาดา อันนี้คือน้ำหอมค่ะ เป็นน้ำหอมแบรนด์ Love Potion นะชอบที่ขนาดเขาเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็มันไม่ได้ดูหกง่าย มันต้องหมุนอย่างนี้แล้วก็กดอีกทีมันถึงจะออกมาได้ เป็นน้ำหอมที่แบบดีไซน์ดีแล้วก็น่ารักมากนะคะ อันนี้กลิ่น 04 on the way เนาะ อย่างสุดท้ายครับ อันนี้คือ Hand Essence ค่ะ <laughs> เป็นสิ่งที่ช่วยบำรุงมือของเราอะตอนแรกนั้นว่ามันคือสเปรย์แอลกอฮอล์แต่ว่าไม่ใช่ มันคือสิ่งที่ช่วยบำรุงมือนะคะ แล้วมือเราก็จะหอมแบบ คือจริงๆ สมมติว่าถ้าเกิดไปกินอะไรมาแล้วรู้สึกว่าอยากบำรุงมือให้กลิ่นมัน fresh หรือแบบดูมือนุ่มนิ่มขึ้น เราก็มาใช้แบบนี้ก็ได้ มันหอมมากเลย <sighs> ของแบรนด์โจลี่เดี๋ยวนะแปะไว้ให้ ชึบ ท่านั้น นี่ก็เลยเป็น What's in my bag ทั้งหมดที่นัทมีมาฝากนะคะ เป็นของที่ยัดเป็นประจำในกระเป๋านักบ้าหอบฟางอย่างเราน่าจะแปะพิกัดทุกอย่างไว้ให้เหมือนเดิมใต้คลิปเลย แล้วก็เดี๋ยวแปะพวก keychain น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะคะ มันคือ keychain era จริงๆ คลิปนี้สนุกมากค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไว้มาป้ายยากันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ